ฮัลโหล สวัสดีค่ะสาวๆค่ะ ก็กลับมาพบกับน้องเกดอีกแล้วนะคะ ในตัวแม่ของถูกและดีเนาะโอเคค่ะวันนี้นะคะ ก็กลับมาพบกับน้องเกดอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้นะคะเรามากันในลุคที่แบบแดงแดงอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราก็จะมาตามโจทย์หัวข้างบนก็คือการรีวิวลิปสติก ซึ่งลิปสติกที่น้องเกดจะรีวิวเนี่ยเป็นของเป็นของ Gartia นะคะ สิบแปด สี สิบแปด ลุค สิบแปด สไตล์นะคะ ก็มีทั้งหมด สิบแปด สีนะคะ แล้วก็เราเนี่ยได้ทำการ swatch ทีละสีไว้บนปากเราให้ครบทั้งหมด สิบแปด สีไว้แล้วเรียบร้อย แต่ก่อนอื่นนะคะ กดไลค์ กดแชร์ให้น้องเกดนิดหนึ่งนะคะ และก่อนที่เราจะไป swatch สีกันนะคะ น้องเกดขอรีวิวคุณสมบัตินะคะ แล้วก็ประสบการณ์ที่ได้ใช้ผ่านมานะคะ ของเจ้าลิป Gartia ตัวนี้นะคะเจ้าลิป Gartia นะคะ มีส่วนผสมของวิตามิน อี นะคะ แล้วก็ argan oil macadamia oil แล้วก็ shea butter ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทาไปบำรุงริมฝีปากไปด้วย แล้วก็ได้ keep look ต่างๆด้วยนะคะ ไม่ทำให้ริมฝีปากแห้งแตกแล้วก็เหนียวหนึบหนับด้วยค่ะ เมื่อกี้นะคะเราก็ได้พูดถึงคุณสมบัติหลักๆไปแล้วนะคะ เรามาพูดถึงประสบการณ์นะคะ ที่เราได้ใช้ลิป Gartia กันดีกว่านะคะ ก็อย่างลิป Gartia เนี่ยมีทั้งหมด สิบแปด สี ก็จะมีเป็นสีนูดสีส้มสีแดงสีโทนพวกนี้ไปนะคะ สีที่น้องเกดคิดว่าใช้เราก็น้องเกดก็ชอบก็คือจะเป็นเบอร์ พี ศูนย์หก นะคะ ก็คือพอลองทาเนี่ย ข้อดีคือมันไม่หนึบปากมันไม่เป็นแบบที่เขาบอกนั่นแหละ แต่เราต้องทาทั้งหมดสองรอบเพื่อให้มันชัดเจนที่สุดนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นสีอ่อนๆอื่นๆทั่วไปเนี่ยสามารถทารอบเดียวแล้วก็ปังได้เลย แต่ว่าถ้าเป็นพวกสีแดงเนี่ยก็จะต้องทาสองรอบนะคะ อย่างมีช่วงหนึ่งนะคะที่แบบน้องเกดกินพวกราดหน้าหรือว่าของทอดของมันอะไรแบบเนี้ย มันก็จะมีความแบบว่าทำให้สีลบเลือนไปบ้างนะคะ เพราะมันเป็น oil ถูกไหม มันก็จะลบเลือนไปบ้าง แต่ว่าเราสามารถซับค่ะ เอาทิชชู่ซับแล้วก็ทาปัดปุ๊บกลับไปคือกลับมาเป๊ะเหมือนเดิม แล้วก็ไม่แบบเป็นขุยไม่แห้งไม่เป็นคราบ คือมันแบบดีมากๆอะค่ะ แล้วมันก็ไม่เหนียวหนึบหนับด้วยนะคะ ก็คือแบบสามารถใช้ชีวิตต่อไปได้อย่างราบรื่น เพราะลิป matte บางตัวเนี่ยไม่สามารถทาทับได้ พอทาทับปุ๊บเป็นขุยเป็นคราบ หรือว่าแบบไม่เนียนสนิท แต่ตัวนี้เนียนมากค่ะ โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะคะ ทั้งหมด สิบแปด สีเป็นยังไงกันบ้าง ชอบลุคไหนแคป แล้วก็มาโพสต์ไว้ข้างใต้ในกันดีกว่านะคะ มาโหวตกันค่ะ
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Audio Jungle. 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 Audio Jungle.